ช่องของผมนะครับได้นำหนังสือเรียนมาสอนเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษ Flash On English ม .สี่ นะครับหน้าที่ เก้าสิบเอ็ด เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยครับผม นั่นก็คือ past simple นะครับนะเรามาเรียนเรื่อง tense การ past simple ก็คือประธานบวกกริยาช่องสองนั่นเองนะครับ ในประโยค affirmative กับประโยค negative นะครับประโยค affirmative ก็คือประโยคบอกเล่า ประโยค negative ก็คือประโยคปฏิเสธนะครับ ประธานทั้งเจ็ดตัวนะครับ I we you they he she it นะครับผมกริยาเป็นช่องสอง การสังเกตว่ากริยาเป็นช่องสองนั้นมีสองแบบนะครับคือกริยาที่เป็น regular นะครับกริยาช่องสองนั้นจะต้องเติม es ส่วนกริยาที่เป็น irregular นะครับช่องสองช่องสามนั้นก็เปลี่ยนไปตามรูปตามเสียงเช่นคำว่า go ช่องหนึ่ง เป็นช่องสองก็จะเปลี่ยนเป็น gone ถ้าจะช่องสองก็เปลี่ยนเป็น went w e n t ช่องสามก็จะเปลี่ยนเป็น gone เป็นต้นนะครับ ถ้าประโยคปฏิเสธนะครับ อันนี้นะครับผม ต้องเอา did มาช่วยนะครับ แล้วก็มี not เข้ามาด้วยก็เป็นตัวย่อก็เป็น didn't นะครับนะ แล้ว did หรือ didn't นะครับนะตามมาด้วยคำกริยาช่องหนึ่งนะครับห้ามเป็นช่องสองอีกแล้วนะครับนะเพราะนี่คือกฎไวยากรณ์นะครับ มาเรียนกันต่อนะครับว่าละเอียดเป็นอย่างไร ส่วนในประโยคคำถามนะครับก็ให้เอา did ขึ้นหน้านะครับและก็ต้องตามมาด้วยคำกริยาช่องหนึ่งเท่านั้นนะครับนะ ช่องหนึ่งที่เป็น infinitive หรือเป็น base form นะครับอย่าเอาช่องสองเด็ดขาดผิดเลยนะครับนะ Short answer นะครับถ้าตอบ did ก็ต้องตอบ yes I did นะครับ no I didn't เป็นต้นนะครับ ข้อที่สองเขาบอกว่าให้ write past simple form of this regular verbs นะครับ regular verb ก็คือ verb ที่ช่องสองช่องสามเติม ed นั่นเองนะครับ irregular verb คือ verb ที่ช่องหนึ่งช่องสองช่องสามเปลี่ยนรูปเปลี่ยนเสียงนะครับ stay นะครับเติม ed เข้าไปก็เป็น stayed นะครับ talk ก็เติม ed นะครับ try นะครับก่อนที่จะเติม ed ให้เปลี่ยน y เป็น i ก่อนนะครับ travel นะครับต่อก่อนที่จะเติม ed ให้ใส่ตัว l เพิ่มมาอีกตัวครับ look เติม ed ได้เลย marry นะครับเปลี่ยน y เป็น i เติม ed ครับ listen นะครับเติม ed ได้เลย taste นะครับมี e อยู่แล้วเติม d ตัวเดียวครับ plan นะครับ ก่อนที่จะเติม ed เติมตัว n เข้ามาอีกตัวนะครับ plane นะครับไม่ใช่ plan plane อ่า plane plane นะครับ my plane แล้วก็ play นะครับก็เติม ed ได้เลย คำแปลนะครับ stay แปลว่าพักอาศัย talk แปลว่าพูด try แปลว่าพยายามหรือทดลอง travel แปลว่าเดินทาง look แปลว่าดู marry แปลว่าแต่งงาน listen แปลว่าฟัง taste แปลว่าชิมรสชาติ plan นะครับวางแผนวางโครงการ play แปลว่าเล่นนะครับ ต่อไปมา spelling rule นะครับ ก็คือ if the verb end นั่นก็หมายความว่าเมื่อกี้นะครับ ตามที่กระผมได้อธิบายไป เขาก็มาอธิบายเป็นภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเกิดว่าคำศัพท์ไหนที่ลงท้ายด้วยตัว e อยู่แล้วนะครับ ก็ให้เติมตัว d เข้าไปตัวเดียวพอนะครับ เช่นคำว่า hope ที่แปลว่าหวัง ก็เติมตัว d ตัวเดียว if the verb if the verb ไม่ใช่ the verb if the verb end ถ้าคำกริยาคำไหนที่ลงท้ายด้วยตัว y นะครับ และนะครับหน้าตัว y เป็นพยัญชนะนะครับนะ ก็ให้เปลี่ยน y เป็น i เติม ed เช่นคำว่า study นะครับ เปลี่ยน y เป็น i เติม ed แต่คำว่า play นะครับ หน้าตัว y มีสระอยู่ด้วย เปลี่ยน y เป็น i เติม ed ไม่ได้นะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ตอบแบบขวานผ่าซากเลย เพราะมันจะอ่านไม่ออกนะครับนะ สระหลายตัวเกิน A I E D นะครับ A I E หลายตัวเกินอ่านไม่ออกนะครับ นี่คือนี่นี่คือสไตล์การสอนของครูพี่นันนะครับ ดังนั้นหน้าตัว y เป็นสระไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมันเลยนะครับ เติม ed ไปเลย ต่อไป with some verb uh, we double the final consonant มีคำศัพท์นะครับที่ออกเสียงสั้นนะครับนะ ให้เติมพยัญชนะตัวสุดท้ายเพิ่มอีกตัว เช่น stop นะครับ เติมตัว p อีกตัวหนึ่ง ก่อนที่เติม ed travel นะครับ เติมตัว l อีกตัวก่อนที่จะเติม ed prefer นะครับ ซึ่งแปลว่าชอบมากกว่า เติมตัว r อีกตัวหนึ่งครับ ก่อนที่จะเติม ed ไปเร็วเลยนะครับ ต่อไปนะครับให้นักเรียน complete these sentences with the correct form past form of the verbs in the bracket นั่นก็คือทำคำกริยาต่อไปนี้ให้เป็นช่องสอง แล้วก็นำไปเติมให้ถูกประโยคด้วยนะครับ ว่าประโยคไหนตอบอะไร ดังนั้นข้อแรกนะครับ they for five kilometers นะครับ five kilometers แปลว่า ห้า กิโล กิโลเมตรนะครับนะทำอะไร ห้า กิโลเมตรครับเล่นไม่ได้แน่นอน เดินไปเที่ยว พูด สนุกสนาน watch ดู ดังนั้นก็คือเดินนะครับ นี่คือวิธีทำนะครับนะ เดินเมื่อรู้ว่า walk เป็นช่องหนึ่ง เปลี่ยนเป็นช่องสองนะครับเขาบอกทำให้เป็น past form หรือทำให้เป็นกริยาช่องสองนั่นเองนะครับ ก็นักเรียนเติม ed เข้าไปจบเลย ตรงนี้เติมคำว่า w a l k e d นะครับ they walk for five kilometers แปลว่าเขาเดินเป็นระยะทาง ห้า กิโลเมตร They were very tired พวกเขาก็เหนื่อยมากๆนะครับ ห้า กิโลนี่เหนื่อยนะครับนะ ข้อสองอิตาลีนะครับ เรามาดูคำว่า well ทำอะไรได้ดีมากๆ ในเกมการแข่งขัน match เกมการแข่งขันดังนั้นก็ต้องตอบว่า play สิครับนะ play นะครับ หน้า y เป็นสระดังนั้นไม่ต้องเปลี่ยน y เป็น i นะครับ เติม ed ได้เลย p l a y e d นะครับ Italy play very well in the match last night The score three goals ประเทศอิตาลีนะครับเล่นได้แมตช์การแข่งขันเมื่อคืนนั้นเล่นได้ดีมากๆนะครับ พวกเขาชนะไปสามประตูนะครับ ข้อที่สามเรามาดูว่ามีแปลว่าอะไรบ้างนะครับ เมื่อเขาไปปารีสเขาไปที่สถานที่แห่งนี้ เมื่อเขาไปปารีสดังนั้นไปสถานที่แห่งนี้นะครับนะ แต่มันปิดเสร็จแล้วอ่าเราต้องดูให้ดีด้วยนะครับนะ มันปิดเสร็จแล้ว ดังนั้นเมื่อมันปิดเสร็จแล้วเขาก็ไม่สามารถทำอะไรครับ สถานที่เหล่านี้ ก็ไปชมสิครับ visit ดังนั้นก็ต้องตอบเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ หลักการทำประโยคปฏิเสธเมื่อกี้ได้อธิบายไปแล้วเอาอะไรมาช่วยครับนักเรียน เอา verb to do มาช่วยนะครับนะ verb to do ที่เอามาช่วยก็คือ didn't ตัวเดียวนะครับนะ we didn't visit แล้วหลัง didn't นะครับ visit ต้องเป็นช่องหนึ่งนะครับนะอย่าไปเติม ed นะครับนะ visit ตัวนี้อย่าไปเติม ed เด็ดขาดนะครับ เพราะหลัง did หลัง does หลัง modal verb ตามด้วยกริยาช่องหนึ่งห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับ ข้อสี่นี้ข้อสามนี้จึงเป็น we didn't visit the อ่าอันนี้ชื่อเฉพาะคุณครูอ่านไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าข้ามไปก็แล้วกัน When we were in Paris เมื่อเราไปในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส it was closed นะครับนะไม่สามารถไปเที่ยวได้เพราะมันปิดนะครับนะ ต่อไปข้อที่สี่นะครับ ดูการแข่งขันเทนนิสนะครับ เมื่อกี้การแข่งขันบอลนี่เราอ่าอิตาลีเล่นนะครับ แต่คราวนี้เราดูออนไลน์นะครับนะ ดูออนไลน์ก็คือคำว่าดูในที่นี้ใช้คำว่า watch แล้วก็สามารถดูได้นะครับนะก็ต้องเติม ed นะครับ she watched นะครับ the tennis match นะครับเกมการแข่งขันเทนนิสออนไลน์นะครับ ดูทางออนไลน์ yesterday เมื่อวานนี้ because uh, television is broken ดูออนไลน์ทางมือถือทางโน้ตบุ๊กนะครับ ไม่สามารถดูทางทีวีได้ เพราะทีวีนั้น broken broken ไม่ได้แปลว่าทีวีแตกนะครับนะ แต่หมายถึงทีวีเสียครับใช้การไม่ได้ ไปข้อที่ห้าครับ นักเรียนดูอีกนะครับ ว่าข้อที่ห้านี่เป็นประโยคปฏิเสธอีกแล้วนะครับนะปาร์ตี้นะครับงานเลี้ยงนะครับนะ it was boring นะครับ เบื่อมันน่าเบื่อมากๆ ดังนั้นเป็นประโยคปฏิเสธเหลือสองคำนะครับ ก็คือ enjoy กับ talk นะครับปาร์ตี้ก็คือ enjoy แต่ว่ามันน่าเบื่อดังนั้นมันก็ต้องไม่สนุกสิครับ ตรงนี้ก็เลยเป็น we didn't อีกนะครับนะ we didn't หลัง didn't ก็ enjoy ธรรมดาห้ามใส่ ed นะครับ we didn't enjoy the party เราไม่สนุกสนานเลยนะครับในงานเลี้ยง เพราะมันน่าเบื่อมากๆ it was boring เหลือตัวเดียวแล้วนะครับคำว่า talk นะครับ แต่เป็นช่องสองก็ต้องเติม ed นะครับ I talk to my mother on the phone นะครับ ฉันโทรศัพท์ไปหาคุณแม่นะครับ every week ทุกอาทิตย์ when I was in Boston เมื่อตอนที่ฉันไปอยู่ในกรุงบอสตัน ตรงนี้ walk W อ่า talk โทษทีครับ T A L K talk เติม ed นะครับ ข้อที่สาม use the past simple ให้นักเรียนใช้ past simple ก็คือกริยาช่องสองอีกเช่นเคยนะครับนะ in the bracket นะครับเขาให้คำกริยามาแล้วครับ แค่ทำให้เป็นช่องสองแต่ดูให้ดีนะครับนะว่าเป็นประโยคปฏิเสธ หรือเป็นประโยคบอกเล่า หรือเป็นประโยคคำถามนะครับ โอเคเรามาดูกันนะครับแอนโทนิโอเขาทำให้แล้วนะครับว่า went to sightseeing yesterday นะครับแอนโทนิโอไปชมวิวทิวทัศน์นะครับเมื่อวานนี้ but แต่ว่า he ก็คือแอนโทนิโอนั่นนะครับนะ with Anna แล้วก็ให้คำมาว่า not go เป็นประโยคปฏิเสธเขาบังคับมาแล้วนะครับว่าเป็นประโยคปฏิเสธ ดังนั้นเราจะใช้เป็น he not go เลยไม่ได้นะครับนะ เอาอะไรมาช่วยครับ เอา did มาช่วยนะครับ หรือถ้าเป็นตัวย่อก็ didn't มาเลยนะครับนะหรือไม่ก็ did not แล้วแต่นักเรียนจะถนัดนะครับ did นะครับ did not not นะครับ did not go นะครับ หลัง did ตามด้วยกริยาช่องหนึ่งนะครับ อย่าไป did not went ไม่ได้นะครับนะผิดหลักไวยากรณ์ ตรงนี้ก็ให้เติมว่า he didn't นะครับ หรือ he did not นะครับ he didn't go with Anna เขาไม่ได้ไปกับ Anna he แล้วก็ตรงนี้เป็นประโยคประโยคปฏิเสธอีกนะครับ ก็ didn't อีกนะครับนะ he didn't see นะครับ see ก็ช่องหนึ่งธรรมดานะครับ หลัง did หลัง does หลัง modal verb นะครับ modal verb ก็คือ can could will would shall should may might นะครับนะตามด้วยกริยาช่องหนึ่งอย่าไปทำเป็นช่องสองนะครับไม่ได้นะครับ He didn't see the changing of the guard because he เขาไม่ได้ดูการเปลี่ยนทหารองครักษ์นะครับนะทหารยาม because เพราะว่า he ตรงนี้ get นะครับ ก็เปลี่ยนให้เป็นช่องสองก็เป็น got นะครับ got เพราะว่า he got there late นะครับ เพราะว่าเขามาที่นี่สายนะครับนะเลยไม่ได้ไปพร้อมกับเพื่อน ข้อที่ห้า he นะครับ visit เปลี่ยนเป็นช่องสองก็เติม ed visit เติม ed ไม่ต้องเติมตัว t นะครับนะ ตัว t ตัวเดียวนะครับนะ ไม่เหมือนกับ sitting นะครับถ้า sitting ตัว t สองตัวที่แปลว่านั่งนะครับ visit ตัว t ตัวเดียวนะครับ เติม ed เข้าไป he visited Tate modern นะครับ เขาก็ไปเที่ยวที่ Tate Modern นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับ ทับศัพท์ไปเลย He also went shopping นะครับ แล้วเขาก็ไปช้อปปิ้งด้วย and and อะไรครับ buy buy ตรงนี้นะครับ เป็นอดีตก็ต้องเปลี่ยนเป็นช่องสองช่องสองของ buy ก็คือ bought นะครับต้องเรียน bought เขียนยังไงครับ เขียน b o u g h t นะครับ b o u g h h นะครับนะ h T and bought some clothes นะครับ แล้วก็ซื้อเสื้อผ้ามาบ้างนิดหน่อย Anna not go not go มาอีกแล้วนะครับ ดังนั้นต้อง didn't didn't go นะครับนะ didn't go Anna ไม่ได้ไป sightseeing นะครับ ไม่ได้ไปชมวิว and she และหล่อนนะครับ go ก็ต้องเปลี่ยนเป็น went นะครับ W E N T นะครับ and she went เอาข้อ แปดครับผมโทษทีครับ she อ๋อ she not stay โทษทีครับตรงนี้ก่อนนะครับ she didn't stay นะครับ D I D นะครับ did แล้วก็ตัว N นะก็ขีดนะครับตัว T นะครับ เอาเป็นว่า did not ดีกว่านะครับนะบอกง่ายหน่อย D I D did N O T not she did not stay home หล่อนไม่ได้พักอยู่ที่บ้านนะครับ she went นะครับ W E N T นะครับจาก go เป็น went she go uh, she went for an interview เพราะหล่อนไปสัมภาษณ์นะครับ When she คำตรงนี้เปลี่ยนเป็นช่องสองก็เปลี่ยนเป็น came นะครับ ก็คือเปลี่ยนตัว O เป็นตัว A นะครับ She came back home หล่อนกลับมาถึงบ้าน She have a row คำว่า have a row ในที่นี้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ในหน้าก่อนหน้านี้คุณครูแปลว่าเข้าแถวนะครับ แต่ในที่นี้ก็คือทะเลาะนะครับนะทะเลาะนะครับ row เนี่ยเพราะแปลได้หลายอย่าง ทะเลาะกับคุณพ่อนะครับ with her dad นะครับนะ และตรงนี้ have นะครับก็ต้องเปลี่ยนเป็นช่องสองช่องสองของ have ก็คือ had นะครับ had ก็คือ had นั่นเอง จบนะครับ นี่คือสไตล์การเฉลยของครูอภินันท์นะครับนะ ต่อไป write these sentences in affirmative form ให้เขียนประโยคต่อไปนี้เป็นประโยคบอกเล่านะครับ affirmative ให้ make any other change ให้เปลี่ยนนะครับ necessary คำที่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยน to make logical sentence logical logical sentence ก็คือประโยคที่เป็นตรรกะนะครับนะ logic นี่คือตรรกะคำว่าตรรกะนั่นคืออะไรเช่นฟ้าครึ้มนะครับ เมฆทึบฝนน่าจะตก อันนี้เขาเรียกว่าประโยคตรรกะนะครับ เพราะความเป็นไปได้มันเป็นไปได้สูง โอเคมาดูข้อที่หนึ่งกันนะครับบอก Oh no we didn't buy any presents for Harry birthday Oh no นะครับ เราไม่ได้ซื้อของขวัญให้เนื่องในวันเกิดของแฮร์รี่ นี่คือประโยคตัวอย่างอ่านี่คืออ่าประโยคคำสั่งนะครับ ดังนั้นเรามาทำใหม่ให้เป็นประโยคตรรกะ ก็จะได้ความว่า นะครับ We bought some presents for Harry birthday. ประโยคตรรกะอย่างไรครับตรรกะก็คือว่าประโยคที่เขาให้มาเนี่ยเขาอุทานว่าโอ้ no เราลืมซื้อของขวัญมาให้วันเกิดของแฮร์รี่ ดังนั้นก็เลยให้เรานำประโยคนี้นะครับ ไปเขียนสมัยเป็นเราซื้อนะครับนะเราซื้อของขวัญมาให้ วันเกิดของแฮร์รี่แล้วนะครับ จากไม่ได้ซื้อก็กลายมาเป็นซื้อ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นอดีตนะครับนะจาก didn't buy ก็ต้องเปลี่ยนเป็น bought นะครับ เป็นช่องสอง นะครับ โอเคนะครับ เข้าใจนะครับนะนี่เลขสอง พอข้อที่สองลองทำดูนะครับ The twin didn't go to school today. They are not well. คู่แฝดนะครับผมไม่ได้ไปโรงเรียนวันนี้ เพราะพวกเขานั้นป่วย ดังนั้นเราก็มาเปลี่ยนสมัยเป็นคู่แฝดไปโรงเรียน เพราะพวกเขาไม่ป่วยนะครับ นะครับ ก็เขียนสมัยเป็นอย่างไรครับ ก็แปลเขียนไปใหม่เป็น the twin went to school นะครับ จาก didn't go นะครับนะ didn't go เป็น went นะครับ The twin went to school. They are well นะครับ They are well ก็คือพวกเขาสบายดีนะครับนะ ไม่ได้เขียนว่าพวกเขาไม่ป่วยนะครับ แต่เขียนว่าพวกเขาสบายดี มันก็คือพวกเขาไม่ป่วยนั่นเองนะครับ มาดูข้อที่สามครับ I didn't make a lot of pasta นะครับ ฉันทำพาสต้าไม่เยอะนะครับ Are you very hungry? เธอหิวหรือเปล่า ก็มาเขียนเสียใหม่เป็น I made a lot of pasta จากทำพาสต้าไม่เยอะนะครับ กลายมาเป็นทำพาสต้าเยอะ แล้วก็ถามว่า Are you hungry? นะครับ เหมือนเดิม Are you very hungry? นะครับ ไปสี่ครับสจวตนะครับหมายว่าสจวตนะครับอย่าอ่านว่าสติวตสจวต didn't drink all the cola สจวตไม่ได้ดื่มน้ำโคลาทั้งหมด This uh, this is uh, there is ตัวบีครับไม่ใช่ this there is แปลว่ามีนะครับ ตามมาด้วยคำนามนับไม่ได้หรือคำนามเอกพจน์นะครับนะ There is some in the fridge มันมีน้ำโคลาอยู่บ้างในตู้เย็น สจวตไม่ได้ดื่มนะครับ ก็เปลี่ยนสมัยเป็นสจวตดื่มนะครับ ก็คือสจวตจาก drink didn't drink นะครับ ก็จะกลายเป็น drank เป็นช่องสอง เป็นสจวต drank all the cola นะครับสจวตดื่มน้ำโซดาไปทั้งหมดเลย มันจึงไม่มีน้ำโซดาเหลืออยู่ในตู้เย็นแล้วก็ there isn't นะครับ any in the fridge เติมคำว่า any เข้ามาหน่อยนะครับ เพราะเป็นประโยคปฏิเสธ เห็นไหมครับเขาบอกว่าเติมประโยคเข้ามาก็ได้ ไปข้อที่ห้าครับเฮเลนไม่ได้เจอ อคุณครูสอนประวัติศาสตร์ของหล่อน ก็เขียนสมัยเป็นเฮเลนได้เจอคุณครูสอนประวัติศาสตร์ แค่นั้นเองนะครับ เปลี่ยนจาก didn't see นะครับนะ ก็เป็น saw เข้าใจไหมครับนักเรียน ข้อที่หกนะครับแพนเค้กเอ่อแพ็คแพ็กเกจแหมคุณครูดูยังไงเป็นแพนเค้ก Package you are wait for นะครับ didn't come this morning แพ็กเกจที่คุณกำลังคอยอยู่นั้นนะครับนะยังไม่ได้มาเลยเมื่อเช้านี้ ก็เขียนสมัยเป็น the package you are waiting for แพ็กเกจที่คุณกำลังคอยอยู่นั้นนะครับนะอ่า didn't come นะครับไม่มา เราก็เขียนสมัยว่ามานะครับ มาก็คือ came นั่นเองนะครับ ช่องสองเปลี่ยนเฉพาะคำอ่า didn't come เป็น came นอกนั้นเหมือนเดิมนะครับ โอเคไหมครับ อันนี้เขาเรียกว่าประโยค logical sentence นะครับ ก็คือประโยคเชิงตรรกศาสตร์ โอเค คุณครูไปเร็วเลยนะครับ ไปต่อนะครับนะวันนี้เตรียมเอกสารไว้เยอะ ต่อไปให้ write question from the prompts นะครับ ให้นำคำที่เขาให้มานี้นะครับ แต่งเป็นประโยคคำถามนะครับ เขาให้ you ให้ come ให้ to school by bus this morning มานะครับนะแต่ให้ทำเป็น past simple นะครับนักเรียนนะให้ทำเป็น past simple นะครับ อย่าทำเป็น present นะครับนะ ดังนั้นเอาอะไรขึ้นหน้าครับนักเรียน เอา did ขึ้นหน้านะครับนะ Did you come to school by bus this morning? โอเคไหมครับ Did you come to school by bus this morning? นักเรียนพอจะจำได้ไหมครับ ลองมาทำข้อที่สองทีครับ You have math lesson before you your English lesson today. ก็แค่ใส่ did เข้ามาเท่านั้นเองเหมือนเหมือนเดิมนะครับนะ Did you have นะครับ a math lesson before your English lesson today? เรียงตามลำดับเลยแค่เอา did ขึ้นมา และอย่าลืมนะครับนะหลัง did นั้นตามด้วยกริยาช่องหนึ่งนะครับนะ did you come นะครับ อย่าไปแต่งประโยคว่า did you came ผิดหลักไวยากรณ์เลยนะครับนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ did you have นะครับ อย่าไป did you had ผิดนะครับ ข้อที่สามครับ Did อะไรครับ Did your family live in this town when you were a baby นะครับ ข้อนี้ did อะไรครับ Did you like the Harry Potter book when you were small? นะครับแค่นั้นเองเรียงตามประโยคไปเลยนักเรียนแค่เอา did มาไว้หน้าประโยคเอง Did you and your friend go to the cinema last weekend? นะครับ Did you get a lot of presents for Christmas last year? นะครับแค่นั้นเองจำได้ไหมครับ ถ้าจำไม่ได้มีเฉลยให้ข้างล่าง นะครับ Did you come to school by bus this morning? Did you have a math lesson before your English lesson today? Did your family live in this town when you were a baby? Did you like the Harry Potter books when you were little? Did you and your friends go to the cinema last weekend? Did you get a lot of presents for your Christmas last week or last year? โอเคนะครับ จบหน้าที่ เก้าสิบเอ็ด คุณครูอาจจะไปเร็วนิดหนึ่งนะครับนะ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ